สวัสดีครับวันนี้จะพามาแนะนำให้รู้จักกับปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้สั่งซื้อมาก็เป็นของประเทศจีนอันนี้สเปคของมันคือ900 วัตต์นะครับ48 โวลต์ ก็วันนี้เดี๋ยวลองมาสูบน้ำดูกันจากสายยางที่ผมซื้อมาตั้ง2 นิ้วก็ยาว 6 เมตรนะครับผมได้ทำการกรอกน้ำไปแล้วแล้วก็วันนี้ ใช้แผง 400 วัตต์ 2 แผง อนุกรมกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลกันว่าไอ้ปั๊มตัวเล็กๆอย่างเงี้ยที่มีแรง 900 วัตต์ดูว่ามันจะสูบน้ำจากสระอันเนี้ยขึ้นมาได้ไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ กำลังเตรียมสายยางเอาไว้นะครับสายยางก็ ผมไป ลดขนาดลงให้เหลือ 1.5 นิ้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันก็สายยางอันเนี้ยมีความยาวทั้งหมดก็อยู่ที่ 50 เมตร ดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราสักพักนะครับตอนนี้น้ำกำลังถูกดูดขึ้นมานะครับ
กระโหลกน้ำหรือเปล่า
ครับขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ครับถึงตรงนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกัน อันนี้ผมไม่ได้ใส่ฟุตวาลนะครับใส่เพียงแค่กระโหลกไม่ให้พวกเศษสวะมันเข้าไปด้านในนะครับ ถ้าใส่ฟุตวาลคง น่าจะดึงขึ้นมาได้เลยเพราะว่าน้ำจะอยู่ในท่อ เดี๋ยวฟุตวาลเดี๋ยวหามาใส่อีกทีหนึ่งอันนี้ทดสอบดูก่อนว่าแรงดูดของเขามันเยอะขนาดไหน นี่ครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ จะเต็มท่อแล้วนะครับ
เปิดไปรีบอยู่ ปิดไอ้นั่นบ้ามันเปียกไอ้ นั่นไหวไอ้นั่นบ้า
ครับตอนนี้น้ำออกมาเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวต้องไปแก้ไขอีกทีหนึ่งโดยการใช้เทปพันนะฮะ
มันจะเปียกไอ้หม้อเต๊ะ
เดี๋ยวเราไปดูที่ปลายสายครับ มาดูที่ปลายสายกันเลยครับ
เปียก
อันนี้นะครับน้ำจากปลายสายนะครับยกโชว์หน่อยสิครับ นี่ครับโอ้โหขนาดหนูวิ่งขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าดูครับน้ำจากปลายสายจาก2 นิ้วทดลงมาเป็น 1.5 นิ้วนะครับ ก็ได้น้ำถือว่าโอเคนะครับ ครับน้ำออกครับน้ำพุ่งดีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็โทรมาสอบถามหรือให้คำแนะนำกับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ชุดนี้โทรมาหาผมได้เลยครับ ในราคาประหยัดครับ ใช้แผงน้อย ราคาเครื่องก็ถูกครับ เราต้องประหยัดนะครับ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ สนใจโทรมาครับผม สวัสดีครับ